สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอ็ม ซี ทุกๆท่านนะครับผมครับก็ สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับผมครับสำหรับเช้านี้นะครับผมก็มาดูยา ซูซูกิคริสตันวันก่อนที่ได้ซื้อมานะครับผมครับ จากเมืองนครนะครับผมก็ หลังจากที่ซื้อมาเรียบร้อยแล้วก็เอามาทำการซ่อมนะครับผมครับ เรามาดูกันเลยนะครับผมครับก็ซ่อมเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมแต่ว่า ก็มันมืดซะก่อนนะครับผมก็เลยไม่ได้รีวิวตอนเช้านะครับผม อ่าก็เลยไม่ได้รีวิวตอนเช้านะครับผมครับมาดูกันเลยนะครับผมครับ นี่ครับ ก็หลังจากที่ซื้อมานะครับผมก็ได้ทำความสะอาด ไปหลายจุดนะครับแต่ว่าก็ ดูจากสภาพแล้วนะครับโครงตัวถังอะไรก็ยังไม่ได้ผุนะครับผมก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผม สำหรับอุปกรณ์ภายใน ซึ่งเครื่องยนต์ก็โอเคนะครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม ออโต้ลูปก็ลงนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ก็เดินดีนะครับผมหลังจากที่ ได้ทำการล้างคาบูนะครับผมแต่แล้วก็ใส่น้ำมันดูนะครับผมก็สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ตัวปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับผม ก็ยังมัดลวดอยู่ลุงลังนะครับผมไม่ได้เก็บให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สายน้ำมันนะครับสองเส้นที่วิ่งไปยังคาบูนะครับ ถังน้ำมันก็ไม่รั่วนะครับผมถือว่าใหม่กิ๊กเลยถังน้ำมันแห้งดีนะครับผม ไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับผม ส่วนชุดไฟนะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับผมก็ลอง อ่าถอดหัวเทียนออกมาล้างนะครับผมหลังจากที่ถอดหัวเทียนออกมาล้างแล้วก็สตาร์ทดูนะครับปรากฏว่า ไฟออกหัวเทียนดีนะครับผมครับ ก็ใส่น้ำมันแล้วก็ไล่คาบูล้างนมหนูอะไรเรียบร้อยก็ เครื่องติดนะครับผมครับ สำหรับภายนอกนะครับผมก็ไม่มีอะไรผุมากนะครับผม สวิงอาร์มโอเคนะครับผมล้อกงนะครับต้องเปลี่ยนนะครับผมเมื่อวานผมไปเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องไล่เปลี่ยนกงกับก้านนะครับผมไม่สวยนะครับดุมล้อก็เดี๋ยวต้อง ทำสีใหม่นะครับผม ส่วนภายนอกที่ท้ายก็ อ่ายังมีชุดสีอยู่บ้างนะครับผมเดี๋ยวต้องประกอบดูนะครับได้ไม่กี่ชิ้นนะครับผม นี่ครับ คือภายนอกนะครับผม ครับตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใส่แบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็ลองไล่ระบบสตาร์ทดูนะครับผมถ้าเกิดสตาร์ทมือได้ก็โอเคนะครับผม ถือว่าเยี่ยมนะครับเราไม่ต้องสตาร์ทเท้าให้เมื่อยอยู่นะครับผม นี่ครับ ครับคาบูก็โอเคนะครับผมเดิมๆนะครับผมไม่ได้จูนแต่งอะไรนะครับผมก็ล้างทำความสะอาดใหม่ อ่าตรงที่ถ่ายน้ำมันหายไปนะครับผมเดี๋ยวก็คงต้องไปหามาใส่นะครับผมนี่ผมใส่รุ่นอื่นอยู่ครับ เพื่อที่จะใช้งานได้ชั่วคราวนะครับผมครับ นี่ก็แตกนะครับผม โดยรวมแล้วเครื่องยนต์ดีมากนะครับผมแต่ว่าชุดไฟนี่ก็คือต้องไล่ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับ ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันดูนะครับผม ว่าเครื่องแน่นขนาดไหนนะครับ เครื่องถือว่าเยี่ยมเลยครับ เพราะว่าการใช้งานนี่ถือว่าดีมากนะครับผม ตกลงตัวนี้สรุปว่าสีเกียร์นะครับผม อ่า นี่ครับ กระปุกไม้ก็ ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ เข็มไม้หักนะครับผม ผมมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันนะครับ ก็ไม่ต้องบิดกุญแจนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่าเปลือยกุญแจไว้หมดเลยนะครับ ควันก็มีไหลตามภาษารถสองจังหวะนะครับผม ครับก็โอเคนะครับผม เครื่องยนต์เดินดีมากนะครับผม ยังมีรอยคาบูอยู่นะครับผม ครับ เครื่องยนต์ก็เดินดีมากนะครับผม ครับ ก็นิ่มดีนะครับผม เครื่องยนต์ก็โอเคนะครับผมครับ ก็เครื่องยนต์ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผม ก็เปลี่ยนแต่อุปกรณ์ภายนอกนะครับผม ก็น่าจะใช้ได้ยาวนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็คืนชีพ ซูซูกิคริสตันได้สำเร็จเรียบร้อยนะครับผม เครื่องยนต์เก็บขี่ได้นะครับ ต่อไปเราก็มาปรับแต่งอุปกรณ์ภายนอกที่หายไปนะครับผมก็ถือว่าไม่เยอะแล้วนะครับผมครับ สำหรับการจบเครื่องยนต์นั้นไม่ใช่อ้าไฟท้ายติดนะครับผม สำหรับการจบเครื่องยนต์นั้นก็ไม่ง่ายนะครับผมอ่าแต่ว่าก็ไม่ยากมากนะครับผมสำหรับรถ สองจังหวะที่น่าขี่ครับเมื่อก่อนครับ ถือว่าเป็นตัวแรงเลยแล้วครับตัวนี้ ครับ ออโต้ลูปก็ออกดีนะครับเสียงใส่กิ้งนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผมที่ให้กำลังใจมานะครับผมครับ นี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ